สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหยกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้มาทำ YouTube นานมาก วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการผ่าตัด doublevision หรือว่าการผ่าตัดแก้ไขการมองเห็นภาพซ้อนกันนะคะ โดยที่การผ่าตัดอันนี้เขาจะเรียกว่าการแก้ไขกล้ามเนื้อตา คลิปนี้จะเป็นการเมาส์มอยล้วนๆเลยนะคะ จะแทบไม่มีพงไม่มีภาพอะไรให้ดูเลย ดังนั้นทุกคนสามารถที่จะ ฟังแต่เสียงเอาก็ได้เอาล่ะค่ะ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องอาการตอนแรกเริ่มการเป็น doublevision ของเราดีกว่า ตอนแรกเนี่ยเราเริ่มเป็นเมื่อตอนที่ทำแว่นใหม่ คือก่อนหน้านี้เรามีแว่นอยู่สองอัน ก็คือมีแว่นเก่า แล้วก็มีแว่นอันแรกที่ทำใหม่หลังจากแว่นเก่า แว่นนี้เนี่ยได้มีการปรับค่าสายตาจากเลนส์เดิม ให้มีค่าสายตาที่สั้นขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างจากเลนส์เดิมมากอะ คือโรคจิตไม่ได้อยากได้เลนส์ ไม่อยากเปลี่ยนเลนส์ เสร็จแล้วสองแว่น สองแว่นเนี่ยมันมีปัญหา มันแว่นแรกเลนส์กระเด็นตกหายไปตอนที่กำลังเดินออกจากบ้าน ก็หาเลนส์ไม่เจอ ก็ไม่ได้ใช้อีกเลย ส่วนเลนส์เนี่ยกรอบมันแตก แล้วหากรอบเปลี่ยนไม่ได้ ก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเช่นกันค่ะ เราดังนั้นเราต้องทำแว่นอันใหม่ขึ้นมา ก็คือใช้ เลนส์เดิม ค่าสายตาเดิม จาก แว่นที่แล้วที่เราเก็บไว้เนี่ยมาตัดเป็นแว่นเนี่ย แล้วพอมาตัดเป็นแว่นนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตอนที่เราใส่แว่นนะคะ มันมีอาการที่ ว่าไงดีอะ เห็นภาพซ้อนอะเหมือนคนที่ตายังปรับโฟกัสกับตัวเลนส์ใหม่ไม่ได้ประมาณนี้ แต่อาการมันไม่ได้มาตลอดไม่ได้แบบว่าเห็นภาพซ้อนตลอดเวลาขนาดนั้นนะ มันแค่แบบมาบางจังหวะของชีวิต จากที่เราทำงานที่ทำงานเดิมจบปุ๊บเราย้ายที่ทำงานใหม่ที่ทำงานใหม่เนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับ customer service เนอะ ซึ่งจะต้องนั่งอยู่หน้าจอคอม แล้วที่ทำงานเนี้ยเขาบังคับให้ทุกคนที่มาสมัครงานนะคะ ก็คือมีการตรวจสุขภาพ พอหลังจากที่เราไปวัดค่าสายตาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าค่าสายตาเราสั้นขึ้นกว่าเดิมมากๆ จากประมาณหกร้อยอะค่ะ เด้งไปถึงเก้าร้อย ตอนนั้นก็แบบอู้ชิบหายแล้ว ตอนนั้นเครียดนะ เครียดมากเลย เพราะว่ามัน มันขึ้นไปสูงมากๆเลยค่ะ เวลาทำงานเนี่ยเรามีอาการเห็นหน้าจอเป็นภาพซ้อน คือแบบตามันเหมือน เหมือนตามันไม่โฟกัสอะ ตามันแยก แยกออกจากการเห็นสอง เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนใช้ตาพร้อมกันสองข้างที่ ที่ไม่ได้สอดประสานกันอะ เออ ฟีลประมาณนั้น พอหลังจากที่เราลาออกจากที่เดิม เนื่องจากว่าจบสัญญาว่าจ้าง แล้วพอเขาต่อสัญญาให้เราอะค่ะ เราก็ลาออกมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำงานที่เป็นกิจการของตัวเองแล้วตอนเนี้ย แต่ประเด็นคือพอเราลาออกจากที่ทำงานเดิมมาปุ๊บ เราก็กลายเป็นว่าเรากลับมาทำฟรีแลนซ์เหมือนเดิมอะค่ะ มาทำเป็นแบบว่าผู้ผลิต อ่า ถุงพรีเมียมให้ที่บ้าน ให้ ให้พี่ชายเราแทนนะคะ พอหลังจากที่ออกมาปุ๊บ เวลาเราทำงานเราทำงานหน้าจักรใช่ไหม มันก็อยู่ในระยะประมาณครึ่งเมตรเนี่ย เรายังโอเคนะ แต่ตอนที่ออกไปซื้อผ้าค่ะ ตอนออกไปซื้อผ้ารับของรับเงินจากแม่ค้า หลังจากที่เรารู้สึกว่ามันสุดๆแล้วอะ คือตอนที่เรายื่นมือไปรับเงินทอนจากแม่ค้าค่ะ เรารับเงินทอนวืด คือแม่ แม่ค้าเขาก็ยื่นมาให้ใช่ไหม เราก็ยื่น ยื่นจะไปรับอะไรอย่างเงี้ย แต่มัน มันกลายเป็นว่ามันอย่างเงี้ย มันวืดอะ แทนที่จะแบบรับรับเขาอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นวืดอย่างนี้เลย ก็เลยแบบเฮ้ยฉันอยู่ไม่ได้ละ มันมีปัญหามากแน่ๆเลยถ้าเกิดเป็นถึงขนาดนี้แล้ว แล้วช่วงระยะเวลานั้นนะคะเราก็มีอาการที่เดินลงบันไดลำบาก เนื่องจากว่าเห็นภาพซ้อนเนาะ แล้วก็พี่สาวทักว่ามีอาการตาเหล่นะ พี่สาวทักว่าเธอตาเหล่เหรอ จากคนที่แบบไม่เคยไม่เคยเป็นอะอยู่ดีๆโดนทักอะมันมันโคตรเสีย self เลย แล้วตอนนั้นก็คือกังวลใจมากเลยว่าแบบทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นนะทำไมอยู่ดีๆถึงเห็นภาพซ้อนทำไมอยู่ดีๆถึงตาเหล่แล้วช่วงนั้นน่ะก็เลยแบบเอ้ยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าฉันใส่แว่นค่าสายตาไม่ตรงกับตาตัวเองก็เป็นได้ พอมันไม่ตรงปุ๊บตามันอาจจะแบบทำงานผิดพลาดหรือเปล่านี่ก็คือจากความจากความคิดที่จินตนาการไปเองเนาะพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มหาข้อมูลแล้วเพราะเราเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้ว แล้วนอกจากพี่ทักเนี่ยเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่เวลาเราถ่ายรูปอะถ่ายเซลฟี่หรือแบบถ่ายรูปกับเพื่อนมีคนถ่ายให้ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยตาเราอะไม่มองกล้อง มันจะมีตาอยู่ข้างหนึ่งที่ไม่ยอมมองกล้องเลยอะคือแบบมันจะไปมองอีกทางนึงซึ่งซึ่งเราก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุผลแบบนั้นไงพอเรารู้สึกว่าสุดๆแล้วจริงๆอะเราก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเลสิกเพราะว่าเราไม่อยากตัดแว่นใหม่เพื่อให้ตรงกับค่าสายตาตัวเอง เนื่องจากว่าในอนาคตเราก็คิดไว้ว่าเราจะทำเลสิกอยู่แล้ว get ไหม พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็เลยบอกว่าเอ้ยจากการตัดแว่นใหม่เนี่ยก็กระโดดข้ามปุ๊บปุ๊บไปทำเลสิกเลยดีกว่าเราจะได้ประหยัดเงินก้อนก้อนเนี้ยจากการทำแว่นมาโปะกับค่าเลสิกไปเลยประมาณนี้พอหลังจากที่หาข้อมูลเรื่องเลสิกปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าตัวเองอาจจะเป็น lazy eye หรือเปล่าเพราะอยู่ดีๆค่าสายตาเรามันก็สั้นแบบ พุ่งกระฉูดอะพอ เป็นอย่างนั้นปุ๊บก็ชวนพี่ไปตรวจวัดค่าสายตาเพื่อเตรียมทำเลสิกพี่สาวเราเนี่ยไม่สามารถดำเนินการเรื่องการทำเลสิกได้นะคะเนื่องจากว่ามีค่าสายตาที่สั้นเกินมาตรฐานการทำเลสิกทำให้กระจกตาไม่เพียงพอส่วนเราเนี่ยเราสามารถทำแบบเฟมโตได้ก่อนที่จะทำก็มีการปรึกษาหมอเขาว่าเออแล้วถ้าเกิดคนที่แบบเป็น lazy eye ทำได้หรือเปล่าคะอะไรประมาณนี้หมอก็บอกว่าทำได้เรื่องนี้เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าเออเนี่ยแล้วแบบตาเหล่ล่ะพวกอ่ามีอาการเห็นภาพซ้อนล่ะมีปัญหาอะไรไหมพอพอมันพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บหมอบอกว่าจะต้องไปปรึกษาจักษุแพทย์ก่อนเพื่อให้เขาวินิจฉัยว่าเราสามารถทำเลสิกได้ไหมแล้วหมอเขาก็เลยแนะนำหมอจักษุคนหนึ่งในในคลินิกนั้นให้เราอะซึ่งเราไม่มาไงเราไป หาหมอคุณหมอเดียวกับคุณหมอของพี่สาวแทนเนื่องจากว่าคุณหมอของพี่สาวอะค่ะเขาก็ได้คุณหมอคนเนี้ยแนะนำมาเหมือนกันเก็ตไหมคือคุณหมอคนเนี้ยแนะนำ คุณหมอจักษุท่านเนี้ยให้พี่สาวเราเกี่ยวกับการผ่าตัดใส่เลนส์เสริมแบบ ไอ ซี แอล แล้วพี่สาวเราอะก็ ติดต่อคุณหมอท่านนี้ก็คือไปหาข้อมูลคุณหมอท่านนี้ว่าคุณหมอท่านนี้ดูแลเรื่องอะไรบ้างแล้วกลายเป็นว่าเขาเองก็ดูแลเรื่องตาเหล่เหมือนกันเรื่องเห็นภาพซ้อนเหมือนกันเราก็เลยแบบไปหาคุณหมอท่านนี้พร้อมกับพี่สาวเราเลย พอเราไปคุยกับคุณหมอเขาอะค่ะ คุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น doublevision เนี่ย คุณทำเลสิกไม่ได้นะ หมอบอกเลยนะว่าทำไม่ได้ เออ แล้วเขาก็แบบตรวจวัดตรวจค่าสายตาอย่างงู้นอย่างนี้ให้เรา เขาบอกว่ามองทั่วไปอะเขาดูไม่ออกว่าเรามีอาการตาเหล่ แน่นอนว่ามัน มันไม่ได้มาตลอดเวลาไงนาย ก็เข้าใจใช่ป่ะ อย่างที่เราบอกว่ามัน มันแบบ มันมาเฉพาะตอนที่เราเหม่อจริงๆนะ เออ หรือว่าเราแบบ เราเพ่งอะไร something สักอย่างอะ หนักๆอะ มันจะมา มันจะแบบเห็นชัด เวลาถ่ายรูปคือเห็นชัดจริงๆ เออ แล้วก็เวลาเราจ้องอะไรสักอย่าง ตอนที่เราเป็นอะ เราจ้องอะไรสักอย่างอะ เรารู้สึกว่าลูกตาเราลุกลิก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 เงี้ย เออ มันแบบกึกกึกกึก แล้วแบบเวลาเราส่องกระจกมองหน้าตัวเองอะค่ะ เวลาเรามองตาซ้ายหรือตาขวาตัวเองอะ มองตาซ้ายปุ๊บ มองตาขวาอย่างงี้ใช่ป่ะ ในสายตาคนปกติที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ลูกตาจะหยุดอยู่กับที่ มันสามารถแบบเห็นเองโดยที่แบบลูกตาไม่ขยับอะ ไม่ใช่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย เออ แต่มันจะอย่างเงี้ย มันก็ยังแบบมองซ้ายมองขวาได้ แต่เราอะไม่ ตอนนั้นก็คือเรามองซ้ายลูกตาก็จะปุ๊บไปซ้ายมองขวาลูกตาแล้วฟุบไปขวาอย่างนี้เลย งงมาก พอหลังจากนั้นปุ๊บ พอตรวจสอบมาเรียบร้อยก็คือเราก็เห็นภาพซ้อนจริงๆแหละเนาะ คุณหมอเขาก็แบบเออพูดถึงเรื่องการผ่าตัด พูดถึงเรื่องแบบการใส่แว่นเพื่อ รักษาการเป็น doublevision นะ การเห็นภาพซ้อนนะคะ สำหรับบางคนที่มีอาการตาเหล่ มีอาการเห็นภาพซ้อนนะคะ เขาจะให้ใส่แว่นปริซึมใช่ไหม แว่นหนาๆที่คอยแบบเหมือนปรับค่าสายตา เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนปรับ เหมือนปริซึม เหมือนแบบแสงกระทบหรอ ให้มัน ให้มันถูกทางประมาณนี้ พอคุณหมอบอกว่าเออ มันมีแบบว่ามีการแก้ไขในการใส่แว่นแล้วก็ผ่าตัดนะ เราก็บอกคุณหมอคะ ผ่าตัดค่ะ เราคงรีบพูดมากมั้งหมอเลยแบบไม่ได้บอกเราว่าเราสามารถใส่แว่นปริซึมได้ไหมอะ เก็ตปะ พอคุณหมอเขาบอกมาสองอย่างปุ๊บเราก็แบบเฮ้ย ผ่าตัดค่ะ อย่างเงี้ย <laughs> ตอนที่คุณหมอประเมินค่าสายตาให้เราใช่ปะ เขาก็จะเอาค่าสายตาสายตาสั้นเนี่ยให้เรามา แล้วก็ให้เราไปตัดแว่นใหม่ เพื่อที่จะปรับค่าสายตาเรา แล้วก็มาตรวจเช็คอีกทีนึงว่าการเห็นภาพซ้อนของเราเปลี่ยนไปไหม แต่หลังจากที่ทำมานะคะ ก็คือการเห็นภาพซ้อนไม่เปลี่ยนไปหรอก ซ้อนเหมือนเดิม แล้วเราก็เลยแบบถามคุณหมอไปว่าเออเนี่ยคุณหมอพอจะบอกเหตุผลให้เราฟังได้ไหมว่าทำไมอยู่ดีๆเราถึงมีอาการเห็นภาพซ้อนขึ้นมา มีอาการตาเหล่ขึ้นมาประมาณเนี้ย หมอเขาบอกว่าคือเขาอะไม่ไม่สามารถบอกได้นะ มันเป็นมันแบบมันอยากจะเกิดมันก็เกิดอะเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากรู้จริงๆก็คือให้ไปตรวจเส้นประสาทในสมองคือไปสแกนสมอง ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเราเคยสแกนสมองเรื่องหน้าชามาแล้วรอบนึง มันไม่มีสิ่งผิดปกติในหัวสมองเราสำหรับการหน้าชาเออคือก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกัน แล้วคุณหมอท่านเนี้ยเองก็บอกว่าคุณหมอเขาก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปสแกนสมองเท่าไหร่หรอก เนื่องจากว่าทุกคนที่เขาส่งไปก็ก็ไม่ได้รับคำตอบเหมือนกันว่าทำไม เพราะการสแกนสมองออกมาทุกคนล้วนเป็นปกติ เออเขาบอกว่าเรื่องอาการเห็นเห็นภาพซ้อนเนี่ยมันคือการ เกิดจากเส้นประสาทในสมองไงเกิดจากสมองสั่งการผิดปกติทำให้เราเห็นเป็นแบบนั้นใช่ไหมสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ก็คือแก้ไขที่ปลายเหตุคือผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตานะคะแล้วคุณหมอเขาก็เลยแจ้งมาให้ฟังว่าการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตามันมีโอกาสกลับมาเห็นภาพซ้อนอีกได้นะไม่ใช่แบบผ่าคุณผ่าตัดรอบนี้เสร็จปุ๊บจะไม่มีโอกาสกลับมาเป็นอีกอ่ะไม่ใช่มันสามารถกลับมาเป็นอีกได้ในเคสของ เพื่อนคุณหมอที่เคยผ่าตัดเองอ่ะก็มีการกลับมาเป็นอีกเหมือนกันในแบบในระยะเวลาประมาณสิบปีของเขา เราก็เลยแบบโอเคค่ะ เพราะเราคิดว่าเราคงต้องยอมรับในจุดๆนั้นว่ามันจะมีโอกาสกลับมาเป็นอีก เราก็แค่หวังว่ามันจะไม่กลับมาเป็นอีกก็แค่นั้นเองนะคะ หลังจากที่เราคุยเรื่องการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าเขาก็จะมีการนัดผ่าตัดใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเออมีการผ่าตัดแบบวิธีไหนบ้าง ก็คือมีการผ่าตัดแบบโปะยาสลบกับฉีดยาชา คุณหมอเขาก็แนะนำว่าให้เราเป็นการฉีดยาชาไป เนื่องจากว่าด้วยราคาที่ถูกกว่า แล้วก็เขาดูจากบุคลิกเราอะ เขาบอกว่าเอออย่างเราอะน่าจะทนได้อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย ก็เจาะปากเจาะหูเนาะ ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นสายกลัวเข็มอยู่แล้วว่าเขาก็จะถามแล้วว่าเราเคยผ่าตัดอะไรมาก่อนหรือเปล่า เราก็บอกว่าอ๋อเราเคยผ่าตัดฟันคุดค่ะ <laughs> อันนั้นคือครั้งแรก ครั้ง ครั้งแรกในชีวิต อย่างเดียวในชีวิตดีกว่า บอกว่าครั้งแรกในชีวิตเลย เพราะเราผ่าตัดฟันคุดมาสามที่เนาะ แล้วแบบตอนที่เราไปตรวจหน้าชาหมอก็เคยถามนะว่าแบบเออไปผ่าตัดอะไรอย่างงี้มาหรือเปล่า เพราะมันอาจจะมีผลกระทบทำให้หน้าชาได้ไง แต่ แต่หน้าชาอันเนี้ยมัน มันเกิดหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หมายหลังจากการฉีดยาชาส่วนนั้นผ่านไปนานแล้ว เราว่าเราเพิ่งมาเป็นหลังจากช่วงนั้นอะ ก็ช่างมัน เราจะไม่พูดถึงเขา โอเคค่ะ พอหลังจากที่นัดผ่าตัดเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ตอนที่ไปหาคุณหมอค่ะ เราไปหาคุณหมอในช่วงประมาณเดือนเจ็ดปีที่แล้วนะคะ คือ สองพันยี่สิบ เนอะ แล้วก็ได้ผ่าตัดจริงๆก็คือช่วงเดือนเก้าต้นเดือน พอตอนผ่าตัดอะค่ะ อ่า เริ่มแรกปุ๊บเขาก็จะตรวจร่างกายปกติ ตรวจตา ตรวจความดงความดันอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วนางพยาบาลนะคะ เขาก็จะก่อนผ่าตัดนะ เขาก็จะเรียกเรา แล้วก็อธิบายว่าหลังผ่าตัดอะเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง เขาก็จะให้แผ่นสีเหลืองมาสำหรับคนที่แบบจำไม่ได้ เขาจะให้แผ่นสีเหลืองมาแผ่นหนึ่งใช่ไหมคะ ในถุงยาเนี่ยก็จะมียาหยอดมาให้ แล้วจำไม่ได้ว่าหนึ่ง หนึ่งหรือสอง แต่มียาหยอดมาให้ แล้วก็มีคำแนะนำหลังการผ่าตัด น้ำเกลือ มีสำลีมาให้ แล้วเขาก็ให้ใส่ iPad มาให้ อันนี้ที่เขาพูดนะ เราข้อเนี้ยเราว่าประเด็นก็คือตอนที่เริ่มผ่าตัดอะค่ะ เราก็มีการเข้าห้องผ่าตัดใช่ไหมคะ มีพักผ่าตัดก่อนเข็นเข้าไป เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะทำดูแลเราเรื่องทำความสะอาด หยอดยาชา ฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนผ่าตัดก็ดำเนินการไปด้วยดี ก็มีปัญหาตรงที่เราเจ็บตาข้างขวามาก ไม่รู้ทำไม อ่า ตาข้างขวาก็จะแบบเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนง้างตาเลยอะ คือตาเราเล็กมากหรือไงนะ แต่ปกติตาข้างขวาเราก็เล็กตาข้างซ้ายนะ แต่ตาข้างซ้ายเรามีปัญหาน้อยกว่าตาข้างขวา แต่ตาข้างซ้ายคุณหมอบอกว่าเล็กกว่าตาข้างขวา เราก็เลยงงว่า เอิ่ม เขามองยังไงนะ <laughs> ดังนั้นเราก็ช่างมาเถอะค่ะ เอาเป็นว่าตอนผ่าตัดสมมติว่าใครแบบมีอาการแบบเรา แล้วก็ต้องการที่จะแบบเซฟประหยัดค่าคอร์สเงินตรงเนี้ย แล้วก็เลือกที่จะผ่าตัดด้วยการฉีดยาชาก็ไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำแล้วเจ็บเนาะ เราเนี่ยทำแล้วเราทำแล้วปวด แต่พอหลังจากที่คุณหมอเขาแบบว่าขยับตัว ขยับจุดในการผ่าขยับมุมในการผ่าก็ไม่ปวดแล้วนะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกตาคนไม่ต้องกลัวไปนะคะ ใครสงสัยอะไรก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วคราวนี้พอหลังจากที่ทำข้างขวาเสร็จปุ๊บก็มาทำย้ายมาทำข้างซ้ายใช่ปะตอนทางข้างซ้ายปุ๊บตอนง้างตาถอดตาก็แบบง้างตาถอดตาง้างตาแล้วก็เอาที่ง้างตาออกก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนผ่าก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่เจ็บ ส่วนตาข้างขวาตอนเอาที่ง้างตาออกก็เจ็บเจ็บมากเลยเหมือนโดนหนีบแบบเหมือนเนื้อโดนหนีบงงเออแล้วว่าพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บเราอะเคืองตาข้างขวามากมันเหมือนกับแบบโดนด้าย โดนไหมอะที่อยู่ในลูกตามันแบบมันเคืองมันขูดๆอย่างเงี้ยเออก็บอกหมอว่า ว่าแบบเออเราเราเจ็บนะเขาก็แบบเอาสำลีอะค่ะที่เป็นสำหรับสำหรับปิดตามาปิดกด ให้แน่นๆแล้วก็ใส่ที่ครอบตาที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ย ปิดทับให้ข้างหนึ่งส่วนข้างอีกข้างหนึ่งอะไม่ไม่ได้แปะเออยังไม่ได้แปะนะตอนนั้นแต่แล้วเขาก็ปิดให้เราใช่ปะแล้วคราวนี้ เราอะตอนที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอะเขาจะปล่อยเราให้นอนพักในห้องห้องหนึ่งไว้ก่อนแล้วห้องห้องเนี้ยเนี่ยมันก็ก็แค่นอนเฉยๆไงเหมือนเหมือนนอนดูอาการว่าเป็นอะไรไหมหรืออะไรเงี้ย พอนอนเรียบร้อยเขาก็แบบว่าเออมีอาการแบบว่าคลื่นไส้หรืออะไรหรือเปล่าเราก็บอกว่า อ๋อไม่เราไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอพอลงมาเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนั่งรถเข็นอะเรา น่าจะมีอาการเมายาค่ะเราเริ่มรู้สึกเราปวดหัวปวดหัวนะปวดหัว จนถึงสันจมูกตรงเนี้ยขึ้นมาเลยปวดปวดทั้งหมดเลยปวดมากด้วย พอหลังจากที่เราบอกนางพยาบาลนะคะที่คอยหิ้วยามาแล้วก็พาพี่สาวเราไปจ่ายเงินอะเออบอกว่าเออเนี่ยแบบมียาแก้ปวดไหมเขาก็บอกว่ามียาอยู่ในถุงให้กินได้เลยประมาณนี้แต่ปรากฏว่าในถุงไม่มียาแก้ปวดให้นะไม่มียาแก้ปวดหัวใดๆให้แล้วพอของมันไม่ครบเนี่ยก็เลยต้องกลับไปชั้นจาสุอีกรอบหนึ่งเพื่อคุยกับนางพยาบาลว่าเออเนี่ยมันของมันไม่ครบนะมันไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยไหนบอกว่ามียาไงมันไม่มีนะแล้วเขาก็บอกว่าเออในเซตอะค่ะมันไม่มียาแก้ปวดหัวให้มันมีแค่ยาหยอดตาแล้วเราก็เลยบอกว่าแล้วไอเนี้ยล่ะไอแพดคือพี่อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของพี่สาวแล้วก็คุณแม่เป็นคนแบบประดองประเดเป็นคนคุยเรื่องให้ทุกอย่างเลยนะคือเราอะณจุดนั้นคือไม่ไหวแล้วนะจุดนั้นคือนั่งอย่างเงี้ย นั่งกุมอะ คือเคยเห็นแบบว่า ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดไหมคือคือเราเราเราคือจุดนั้นคือน้ำตาเป็นสายเลือดเลยจริงๆน้ำตาเนี่ยไหลรินเป็นสายเลือด <laughs> เพราะหลังผ่าตัดแล้วเลือดมันออกแล้วเรานั่งแบบนั่งกุมหัวไงคือมันปวดหัวจนจนเราร้องไห้อะจนน้ำตาไหลอะแล้วไม่รู้จะพูดว่าปวดหัวจนร้องไห้หรือปวดหัวจนน้ำตาไหลดีแต่คือน้ำตาไหลเพราะปวดหัวเรานั่งนั่งกุมหัวแล้วแบบ พี่สาวกับแม่ก็เป็นคนคุยให้ทุกอย่างเลยเขาบอกว่าเออเนี่ยมันมีแค่ชิ้นเดียวนะตอนแรกไม่เหมือนจะไม่ให้ด้วยเว้ยงงมาก คือดิฉันผ่าตัดสองข้างนะคุณให้มาอันเดียวมันก็ไม่ไม่ถูกปะนอกจากว่าไม่มีอันนี้แล้วนะไม่มีแพดแล้วนะไอเทปเทปแปะ ก็ไม่มีแม่ เทปแปะเขาก็ไม่ให้แล้วก็แบบพี่สาวแม่เราก็บอกว่าเอออันเนี้ย มันมีแค่อันเดียวนะก็คืออันที่แปะแปะมาตอนตอนเนี้ยตอนที่นั่งอยู่บนรถเข็นเนี่ยมีอยู่แค่อันนี้อันเดียวในถุงไม่มีไล่เทปก็ไม่มีแล้วจะแปะยังไง ยาแก้ปวดก็ไม่มี ขอก็ไม่ได้ คือณจุดนั้นอะคือมันไม่ใช่แบบว่าฉันจะเอาของฟรีนะ คือแบบถ้าเกิดคุณ คุณไม่มีให้จริงๆแล้วคุณแบบ คุณอยากให้ซื้ออะก็คือก็ได้ไง แต่ไม่ เขาไม่ เขาไม่ทำให้เลยเว้ย ไม่ทำให้สักอย่าง เราก็ยังคงแบบปวดหัวชิบหาย ปวดหัวจนแล้วจนรอดก็ยังปวดหัวอยู่ ก็ไม่ช่วยอะไรกูเลยนางพยาบาลไม่ช่วยอะไรเลย ณจุดนั้น ก็ปล่อยให้ดิฉันปวดหัวอยู่อย่างนั้นต่อไป แล้วเหมือนแบบ เหมือนแม่เราก็ถามไหมว่าแบบที่ไหนมีขายยาแก้ปวดหัว มึงอยู่ในโรงพยาบาลแต่ต้องถามนางพยาบาลว่าที่ไหนมียาแก้ปวดหัว แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปซื้อเซเว่นหน้าโรงพยาบาล ฮัลโหล อยู่โรงพยาบาล แต่ต้องไปซื้อยาแก้ปวดหัวเซเว่นหน้าโรงพยาบาลหรอ ณ จุดๆนั้นก็แบบคือฉันไม่ไหวแล้วไง แล้วเออประเด็นเรื่องเรื่องเบิกของเรื่องขอของของเขาเหมือนกัน ปกติมันต้องมีเทปแปะใช่ไหมคะ คือพี่สาวพี่สาวเราอะที่ไม่ใช่คนที่แบบจะไปทำเลสิกพร้อมเราอีกคนนึงอะ คือเขาไปผ่าตัดทำเลสิกใช่ไหม ก็มีเทปแปะให้ ไม่ว่าที่ไหนที่ทำอะไรเกี่ยวกับลูกตาโดยมีอีแพดนี้มา มันก็ต้องมีเทปแปะให้ คือเขาต้องการให้เราเอาแบบสกอตเทปทั่วไปแล้วก็มาแปะหน้าหรอหรือยังไง คือเขาไม่ให้เราอะเรางงมาก จนแม่ทวงอะเขาถึงให้มา ประเด็นคือมันไม่ใช่ของเปิดใหม่นะที่ให้มา มันคือของที่ถูกใช้แล้วเว้ย แน่นอนว่าเราไม่ซีเรียสหรอก แต่ทำไมต้องงกขนาดนั้นอะ คือมันไม่ได้อยู่ในเซ็ตหรอวะ คืออันเนี้ย อันเนี้ยคือสิ่งที่งงมากๆ คือถ้าฉันไม่ขอ ถ้า ถ้าคุณแม่ไม่แบบว่าไม่ทวงอะ ก็ไม่ให้หรอ เออ มันก็ไม่ใช่เปล่าอะ คืองงอะ ณ จุดนี้คืองง สรุปก็คือให้ของไม่ครบ ยาแก้ปวดหัวบอกให้ไปซื้อที่เซเว่น ไม่สามารถเบิกที่โรงพยาบาลได้ เบิก เบิกกินฟรีไม่ได้ เบิกจ่ายก็ ก็ไม่ยอมนำเสนอวิธี วิถีทางให้อย่างงงปะ แล้วประเด็นก็คือตอนที่เราบอกว่ากูไม่ไหวแล้วอะ กูขอกลับบ้าน พอเลิกพอกูจะกลับบ้านกูปวดหัวมาก กูขอโทษขยับใคร <laughs> เออดิฉันแบบปวดหัวมากไม่ไหวแล้วขอกลับบ้าน พี่สาวกับแม่ใช่ไหมคะ พี่สาวก็ขับรถแม่ก็แบบว่าแบบแวะ แวะไปเซเว่นหน้าโรงพยาบาลเพื่อซื้อยาแก้ปวดหัวให้เราใช่ปะ สรุปอะไรยังไงรู้ไหม เซเว่นหน้าโรงพยาบาลไม่มียาแก้ปวดหัวขาย แล้วคุณแม่พอหลังจากนั้นคือ oh my god I wanna go home อยากกลับบ้านมาก อยากนอน อยากพัก อยาก อยากชุกสิ้นสิน แต่คุณแม่อยากแวะแมคโครค่ะ <laughs> แม่จะไปซื้อผลไม้ให้ดิฉันทานมั้งคะ เราสุดท้ายเราก็เลยสลบไปบนรถหลับมาแหละ หลับแล้วก็แบบตื่นมาอีกทีนึงแบบถึงบ้านอะแล้วก็เดินงกแงกงกแงกงกแงกกลับบ้านไปปุ๊บกินยา กินยาแก้ปวดหัวก่อน จำไม่ได้แล้วอะเออเม็ดยาสามชั้นมั้ง เออ ก็กินแล้วก็นอน น่าจะนอนไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงมั้ง ตื่นมาอีกทีนึงคือหกโมงอะ ตื่นมาอีกทีนึงก็แบบ everything jingle bell อุ๊ย เราลืมเล่าไปว่าเหตุผลหนึ่งที่กลับไปหาชั้นจักษุเพราะว่าจะไปถามว่าอีอีป้ายอีแผ่นตาแผ่นปิดตาเอาออกได้เมื่อไหร่ด้วย แล้วเขาก็อธิบายอย่างมึนงง คือเป็นนางพยาบาลที่อธิบายมึนงงมาก คืออธิบายไม่ดีอ่ะ คือเราจำไม่ได้แล้ว คือเรื่องมันนานมันเป็นปีกว่า แต่แต่ณจุดนั้นคือแบบ คือยังไงหรอ คือ คือณจุดนั้นคือแบบ อืม อะไรวะ เงี้ย แล้วเรื่อง พอเรื่องนั้นพาไป แล้วก็เรื่องอีพวกโป่ง พวกแปะ พวกอะไรอย่างงี้อีกนะคะ หลังจากที่พอเรามาถึงบ้านนอนพักเรียบร้อยทานยาตื่นขึ้นมาก็ปกติสุขนะคะ ก็คือไม่รู้สึกปวดหัว ไม่ปวดตา ก็แค่มีตึงๆกับส่วนที่ถูกผ่าตัดไปเท่านั้นเอง ดังนั้นทุกคนที่แบบมาผ่าตัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ มันไม่ได้ร้ายแรง แล้วก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่าย อันดับแรกก็คือตาม list ที่แนะนำการรักษาตัวหลังผ่าตัดนะคะ ก็ทำความสะอาดเนาะ ล้างมือให้สะอาดก่อนหยอดยาก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่ให้น้ำเข้าตาเป็นเวลาสองสัปดาห์ ดังนั้นการสระผมก็จะทำไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เวลาไหมที่เย็บอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกเคืองตา ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกตาเราจะปรับสภาพเอง แล้วจะไหมมันน่าจะนิ่มลงเรื่อยๆ แล้วตัวเราจะคุ้นเคยไปเองอะ แล้วมันก็จะหายเคือง หลังจากนั้นก็เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่า เอ่อ ไหมละลายเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลา หกถึงสาม เดือน ถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการปวดตาขี้ตาเยอะตาแดงมาก ก็ให้มาพบแพทย์ก่อนกำหนดได้ แล้วก็ตอนที่แพทย์นัดก็ให้ไปพบแพทย์ตามที่แพทย์นัดด้วย ส่วนเราก็หลังจากสองสัปดาห์ก็โอเคนะ ทุกอย่างคือแบบยาหมดพอดีเป๊ะ ตาหายเคืองพอดี แล้วก็ตาหายแดงพอดี อันนี้นะคะจะเป็นภาพตอนที่หลังผ่าตัดตา อันนี้หนึ่งสัปดาห์ ก็คือจะเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบว่าตาก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ พอหลังจากนั้นปุ๊บ พอสองสัปดาห์แรก พอไปตรวจเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เขาก็จะนัดให้ติดตามผลอีกทีนึงหลังจากรอบนั้นทุกอีกหกเดือน ก็เราจะมีนัดอีกทีนึงที่ผ่านมาแล้วนะ ก็คือตอนเดือนสามปีสองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นก็คือมา follow up ตาไปตรวจตาเลสิกเลย ก็คือใช้ช่วงระยะเวลาเดียวกันเลย เพราะว่ามันถึงเวลาสามารถตรวจตาได้แล้วนะคะ ว่าสามารถทำเลสิกได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ส่วนเรื่องคลิปการทำเลสิกหลังจากนี้อะค่ะ เรื่องปรับค่าสายตาให้กลายเป็นค่าสายตาปกติเราก็จะมาพูดถึงในคลิปถัดไปเนาะ สำหรับคนที่งงๆแล้วก็สงสัยอะไรเงี้ยก็สามารถสอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคลิปนี้เราก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ